เงื่อนคาริกสองชั้น วิธีการผูก วางเชือกดังรูป นำปลายเชือกทางซ้ายมือ ขมวดให้เป็นเลขหก เสร็จแล้วปลายเชือกทางขวามือ ลอดใต้หัวของเลขหก แล้วทับเส้นที่อยู่ด้านล่าง เราลอดใต้ ลักษณะขัดครับข้ามลอด เส้นนี้ก็ต้องข้ามนะครับ แล้วก็ลอดที่ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วมาทับที่เส้นนี้ สังเกตไป เชือกจะโผล่คนละด้าน จับดึงให้แน่นนะครับ